มากับ FC เอาซะหน่อยฮะยิงเลยฮะโล่งๆเน้นๆโอ้โหโคตรแม่นฮะแล้วผมยืนเก๊กเลย ลองมิตี้เป็นยิง เต็มมือเลยฮะ
どんどん俺にボールを回せ。
อย่าทำร้าย FC ผมเก๊กเลยฮะแล้วผมยิงเลยดูโคตรเท่โคตรอันตรายฮะดูความเก๊กของ Rukawa ดูดูถ้ามากับ
絶対勝つんだ。
FC มันจะเก๊กๆแบบนี้แหละ
決めてやる。
ไปดิฮะมากับ FC ฮะโคตรแม่นเลยเก็บบอลด้วยฮะจังหวะนี้แล้วยิงเลยฮะเซนเตอร์มาแล้วไงใครสนนะ
なめ。
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
แล้วฝั่งเราไพ่ตายสามคนแยกกันมาแล้วไปเจอสุดยอดสแลมดังสองคนกดคู่กันมาสมควรทำยังไงดีครับแค่เห็นชื่อ วี เมอร์ฟี่ จีราดิโนโคบี้ เค อาร์ จะร้องแล้วครับจงก้าวข้ามขีดจำกัดครับไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้อยู่ที่ว่านายจะทำมันหรือเปล่าฮะถ้าไม่ลงมือทำวันนี้ก็ไม่มีวันสำเร็จได้ครับผมทุกเรื่องราวบนโลกเราต้องใช้ความพยายามฝ่ายตรงข้ามก็คือคนเราก็คือคนเนาะสามารถพัฒนาไปได้นะทุกคนเอ่อเล่นบ่อยหรือว่ามีความสนใจเกี่ยวกับคอมการเล่นหรือว่าเล่นเกมให้สนุกนะครับจงหาจุดหมายของนายให้เจอแล้วการเล่นเกมของนายจะไม่เสียเวลาเปล่าครับบอยซิกปิดชวนมีน่อมไม่ปิดชวนพี่ชวนทุกวันเล่นลิงแล้วเนาะ
俺こそスーパールーキーだ。
เอ็ม วี พี เพิ่งชนะมา ไอ้ใจร้ายไอ้ฝ่ายตรงข้ามใจร้าย รู้เขาว่าโอวิเลตโอ้โหแล้วมันมันมัน
まぐれがあるか。
last pick ด้วย มัน last pick อ่ะพี่จะโกรธอ่ะมันไม่ให้พี่โกรธอ่ะมันแย่งพี่อ่ะคนสุดท้ายอ่ะ แล้วเดี๋ยวดูมัน last pick ตัวอะไรทุกคนว่า ทุกคนว่าคนสุดท้ายเนี่ยเขาจะ last pick เป็นตัวอะไรอ่ะเรามาเดากันขอ last pick ก็ไม่ได้ FC ครับโอ้เขาน่ารักมากคนเนี้ยเขาจะรัก last pick เป็นอะไรก็ได้ฮะดีครับผมสุดหล่อ ถ้าเขาเป็น FC เราเขาจะเล่นยังไงก็ได้ เอามากิดีมากถือว่าเป็นการเลือกตัวที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนสุดท้ายเลือกเป็นตัว counter pick อันนี้ถูกต้องนะครับผมตามแบบฉบับของการเลือก comp ให้ได้เปรียบนะผมไม่เก่งนะครับไม่จริงฮะ FC ช่องนี้ยังไงก็เก่งแน่นอนฮะ ส่งบอลมาเดี๋ยวพี่เอาให้ ฝ่ายตรงข้ามเป็นมิซึอินนสเกะนะครับเขาหยิบมากิ counter pick มาแบบนี้นนสเกะจะเล่นไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามากิโหดจัดชัดจริงฮะชนะตาเนี้ย ผมขึ้นไพ่ตายแล้วครับ ได้เหรอสิบไหนนายอยู่สุดยอดสแลมไอ้บ้า อยู่ถ้วยทองกดไม่เคยเจอพี่ตั้มเลยฮะเดี๋ยวนี้มันใกล้ re-rank แล้วเดี๋ยวถ้วยทองก็เจอพี่แล้วโดนด้วยพี่จี้ อย่ายิงเล่นนะเว้ย ถ้าพี่ตบโหดจัดชัดจริงนะเว้ยอ้าวพลาดแล้วฮะเต็มมือเลยฮะมากับ FC ต้องตบกันหน่อยเอ้ยโอ้โหจบแล้วพี่จี้
負けねえ。
นายไม่ผิดมากิ
負けねえぞ。
แว่นแตกมันสกรีนเราเห็นเราเห็นไม่เป็นไรสนใจฮะ มากับ FC เอาซะหน่อยฮะยิงเลยฮะโล่งๆเน้นๆโอ้โหโคตรแม่นฮะแล้วผมยืนเก๊กเลย
絶対勝つんだ。
อะไรมิจี้มาปาบอลอัดหัวเพื่อนเหรอ
どんどん俺にボールを回せ。
บ้าแล้วโหดเกิน โดนเนี่ยฮะ <laughs> เหรอ โล่งๆเน้นๆไปเดี๋ยวโอ้โหแล้วมันมามันมาลิงมันเอาเรื่อง เออแรกๆอาจจะเจ็บหัวหน่อยนานๆอาจจะชินได้โนสเกะ เต็มมือแล้วยึดบอลมาเลยนะลูกพี่จุนนะโคตรโหด ทะลุช่องงงเด้
なめんなよ。
งงเด้อยู่สามแต้มพุ่งมาใต้แป้นแล้วไล่อัพ ลูกสูตรลูกสูตร กล้าหรือเปล่า มันกล้าไว้
決めたぜ。
ทักกี้มันกล้าดังอ่ะหน้าลูกพี่จุนเอามาให้ตาย
こいつ。
เออ โอ้โหแล้วกดผิดโอ้โหกดผิด กดผิดเมื่อกี้ถ้ากดเลยนะเราจะได้ลูกสแต็กแบบตึงๆเลยฮะ ดันกดเอ้ย ขออภัยฉันพลาดเอง
負けねえ、
เราพลาดเองมากิไม่ใช่นายเราควรจะไปซ้อนลิงมันจำเข้าใต้แป้นเราเลยอยากเข้าไปหามัน
負けねえぞ。
パスくれパスくれ。
Layup ฮะ super combo หลอก dunk ฮะเราไม่แพ้แน่นอนเกมนี้พวกเราแกร่งสุดต้องมาละ
なめるなよ。
ไปฮะ อย่านะเว้ยมิจี้อย่า
俺は最後まで諦めない。
อย่าควรระวัง steal เอาละฮะ เอาละฮะ เฮ้ยมากี่ตบหนึ่งดิเดี๋ยวเราตบสองให้ไง
負けねえ、
นายจะตบสองเหรอได้ได้นายตบสองเราตบหนึ่งให้นะแต่เราตบหนึ่งเราจะกลับเข้าไปตบลิงไม่ทัน
負けねえぞ。
แล้วโล่งๆเน้นๆนะฮะจังหวะนี้อืมโอเคฮะแต่ ไปฮะโล่งอีกดอก ตะกี้โหดจัดชัดจริงนะเว้ยควร เออ ตะกี้มีอันติเหรอให้พี่ซ้อนลิงไหมตะกี้ซ้อนนอกเหรอ จะได้เหรอ เหลี่ยมเอาเองแล้วตะกี้ลิงมันเล่นเก่งด้วย สวย โอ้โห โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยมากิไม่มีใครผิดมากิเลยว่ะพวกเราแกร่งสุด ลองมิตี้มันยิง เต็มมือเลยฮะ
どんどん俺にボールを回せ。
อย่าทำร้าย เอฟซี ผมเก๊กเลยฮะแล้วผมยิงเลยดูโคตรเท่โคตรอันตรายฮะดูความเก๊กของลูกว่าดูดูถ้ามากับ
絶対勝つんだ。
เอฟ ซี มันจะเก๊กเก๊กแบบนี้แหละ เออพี่จุนเอาเรื่อง
容赦するなよ。
決めてやる。
ไปดิฮะมากับ เอฟ ซี ฮะโคตรแม่นเลยสามแต้มสามลูกฮะ ธรรมดา Vcash จะทรงพลังเมื่อมากับ เอฟ ซี โอ้โหแล้วไม่ทันนะจังหวะนี้ติดเซนเตอร์ดิ
どうした？
ไอ้นี่ก็แม่นเกิน
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
ติดเซนเตอร์ไปหนึ่งจังหวะเมื่อกี้เสียดาย
パスくれパスくれ。
なめんな。
โคตรเฟี้ยว L O V E ลูกเขาว่าใช่ฮะหลังแป้นมันเชียร์พี่อยู่
本気を出すぜ。
โดนด้วยพี่ได้มาอ้าวพลาดแล้วโซ่จะ
王者階段をなめんな。そうやすやすとダンクなどさせると思うなよ。
ขออภัยขออภัยเมื่อกี้พี่ไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้เป็นอุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นได้นะทุกคนสามารถเล่นพลาดได้อ่าพลาดแล้วฮะโล่งๆเน้นๆจังหวะนี้โคตรแม่นเลยครับห้ามแพ้ด้วยตอนเนี้ยโดนด้วยมิจี้อะไรก่อนเข้มด้วยเสียงเข้มตบได้เสียงเข้มเลยวะอะไร
もらった。恐ろしいやつ。
ไอ้นี่ใจถึงดังอ่านหน้าชักกี้โคตรเฟี้ยวโอ้โหขอโทษโดนลิงตบเป็นจังหวะสองตบเป็นอะไรก่อนพี่นี่มันเข้มจริงเลยว่ะเวลามากับ เอฟ ซี ชักกี้ดีมากฮะแย่งชักกี้เก็บบอลด้วยฮะจังหวะนี้แล้วยิงเลยฮะเซนเตอร์มาแล้วไงใครสนฮะ
なめんなよ。
ดูด้วยพี่มาใครมากับ เอฟ ซี ฮะความแม่นระดับพระเจ้าฮะตอนมาคนเดียวยิงยังไงก็ไม่ลงอะไรก่อน
一つ教えといてやるぜ。
อย่างชอบเลย
バスケットは算数じゃねえ。
โอ้โหไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะเนี้ยไม่มีข้อความอ่ะ
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
มันไม่ไม่ขึ้นข้อความอะไรเดี๋ยวอย่าสนใจฮะลูกต่อไปการให้ดีได้ครับลูกพี่มากิล้มไปหนึ่งส่งปั๊บทำงานเป็นทีมฮะแล้วรอด้วยฮะรอลิงเรียบร้อยฮะเออดีมากครับยี่สิบแปดยี่สิบเอ็ดโอ้โหทำเท่ทำเท่แต่อันติแบบไกลอ่ะลิงเล่นเป็นว่ะลิงบอกไม่ถึงฉันหรอก
容赦するなよ。こいつ
ดูความหล่อพี่ดูนี่นี่ดูความหล่อพี่ดูเก๊กเลยฮะไปฮะใต้แป้นหลุดโดนออกมาทำไม
決めてやる。ガンガン入れてやる。
เป็นไงถ้าหล่อเท่มาครบครับผมมา เอฟ ซี ควรโอ้โหไม่ถึงอะตำแหน่งไม่ถูกต้องเล่น ไอโซ คือการกระจายตัวกันยิงนะครับผมก็คือแยกกันยิงนั่นเองเนาะแยกกันยิงแล้วก็ตัวละครที่จะไปเล่นไอโซ
お前には無理。
ได้เนี่ยต้องเป็นตัวละครที่สามารถมี quick shoot มีเล่น skill ที่แบบรับบอลแล้วเล่นได้เลยนะครับอันเนี้ยสำคัญมากๆนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ลองไปดูคลิปสตรีมเมอร์ต่างๆนานาที่เขาเขียนว่า
俺は最後まで諦めない。容赦するなよ。
ไอโซ อะไรอย่างเงี้ยเออหรือหรือลองดูช่องพี่ก็ได้นะพี่ก็มีคลิปที่เป็นไอโซ
これが
เยอะแยะมากมายนะครับลองไปดูก็ได้ว่าเออระบบ
俺の本当の姿だ。
ไอโซ เขาเล่นกันยังไงนะครับดูความเท่พี่ดูดูโคตรเท่ดูพี่ยังเท่อยู่ยังเท่อยู่ดูความเท่เอาเรื่องจ้าเป็นไงโคตรเท่ปะมากับ
上等だ。
เอฟ ซี แล้วมันเท่อย่างเงี้ยเสร็จเราฮะทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้วส่งมามากิหลบได้โคตรเฟี้ยวพี่ว่ามากิน่าจะแบบหัวใจจะวายเจอได้แบบนี้คือเกมมันเหมือนจะโดนจะโดนดำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้วมากิ อ๋อแล้วครับรอดัก ได้ได้มามา เออแบบเนี้ยน่ารักใครจะให้พี่เม้มอ่ะบอกพี่หน่อยก่อนเข้าเกมอ่ะเดี๋ยวพี่เม้มให้